สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้อากาศแจ่มใสมีแดดออกนะคะ เราก็จะไปถ่ายรูปเล่นกันก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้จะลองนั่งรถเมล์
เมย์จ้ะ
ซึ่งจะใช้เวลา เดี๋ยวเราจะไปซีเหมินเนาะ แต่เราลองเรียกรถเมล์รถเมล์ใช้เวลาสิบ สิบห้านาที คือรถเมล์มาแล้ว หกศูนย์หนึ่ง ค่ะลองดูขึ้นรถเมล์ก็สะดวกดีใช้ Easy Card นะคะ นี่บัตรโรงแรม โอเค ลงจากรถเมล์แล้ว คันนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่มันเป็น Rainbow Street นะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนกันไปก่อน ทุกอย่างถ้าไม่รู้เราใช้ Google Map อันนี้ไฟแดงอยู่นะคะ ยังไปไม่ได้ ทุกคนเราเจอแล้ว Rainbow Street อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ช่วงนี้มันจะเป็นเดือนของเอ่อ Pride Month นะคะ ก็จะมีการทำถนนเป็นสีสีนี่น่ารักจังเลยอ่ะ เขียนว่าไทเป ก็คือมาที่ซีเหมิน station ประตูหกอ๋อ มันเป็นไฟแดง ไอ้ตรง Rainbow Road เนี่ย <laughs> มันมีแต่คนยืนต่อคิวทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็สวยดีนะคะ มันก็ไม่เป็นมุมถ่ายภาพเนาะ แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบไฟแดงไฟเขียวอะไรแบบเนี้ย เออ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ซีเหมินนะคะ station ประตูหนึ่งค่ะ พอเดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับข้างหลัง Red House Red House ก็จะเป็นแบบจุดถ่ายรูปนะคะ จะเป็นตึกเก่าๆ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว แต่วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากเลย ตอนนี้ สามสิบเจ็ด องศาแล้วอ่ะ สุดยอดมากก็ถ่ายรูปสวยค่ะ <laughs> แต่ว่าตรงนี้นะคะไอ้ตรงเป็น junction ตรงนี้เป็นซี่เหมินตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งแบบจุดถ่ายรูปข้างหลัง แล้วก็พอเรามองไปด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบแหล่งช้อปปิ้งนะ feel feel เนี่ยถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบถ้าเป็นเหมือนแบบเอ่อของญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบย่านชิบูย่านะจะมีแบบพวกเสื้อผ้า มีแบรนด์ต่างๆ มาขายอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็วัยรุ่นมากันเยอะเลย เนี่ยคือ signature brown sugar boba milk แต่ว่าความน่าสนใจคือคนต่อคิวเยอะมาก แล้วก็มีจัด ซี เอ็ม ซี ไว้
หนึ่งสองสาม อ้าได้อีกหนึ่งเหรียญ
โอเค
Thank you.
Three more? เอามีอีกเหรอ number มี number ด้วย อ่านไม่ออก เดี๋ยวอ่านยังไง อ่านไม่ออกอ่ะ เออคือ
เขามีกิมมิกเนาะ
ทุกคนคะที่ต่อแถวกันเนี่ยคือ lucky draw ทั้งนั้นเลย
เอ้ยอ่ะ
Good luck ค่ะ
โอเค
ได้เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดซื้อหวยเลยไหมคะ
<laughs> ไปเอาชานมกันดีกว่าปะ
อ้าวเออ ลืมไปเลย วันนี้มาซื้อชานม คนคะตอนนี้เราได้แล้วนะคะ เออร้านนี้คนต่อคิวเยอะมาก เราจะหันหลังไปให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะ โอเค เราต้องไปกี่ Keelung คนคะ ตอนนี้เรามาที่เหอปิงนะคะ ก็ห่างจากไทเปประมาณแบบหนึ่งชั่วโมง ถ้าเรานั่งรถมานะคะ อันนี้เอ่อวินนี่นะคะ เพื่อนไต้หวันค่ะขับรถมา ก็มาเจอที่นี่เลย ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า National Park มีจุดถ่ายรูปนะคะ สวย มาถึงแล้วเหอปิงเป็น island ใช่ไหมคะ ที่คือเกาะใช่ไหม ก็เสียตังค่าเข้า ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ไต้หวันนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งทิ้ง ticket นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่วนลดคาเฟ่ได้ ตอนนี้คือแดดจ้า มากเลย แต่มีลมเย็นๆ เพราะฉะนั้นใครจะมาเที่ยวที่นี่แนะนำให้เอาหมวกเอาร่มมานะคะ แล้วตรงนี้มาดูตรงนี้เร็วอากาศดี มันเหมือนเป็นเกาะสองเกาะอยู่ในเกาะ <laughs> เข้าใจป่ะ สมัยก่อนเนี่ยเหมือนแบบมันจะเป็นเหมือนแบบผืนเกาะใหญ่อะแล้วก็มันถูกเซาะน้ำเซาะเลยกลายเป็นเหมือนแบบเกาะตรงกลางตรงนี้นะคะ วันนี้ถือว่าเราโชคดีมากเลย เพราะว่าแดดดีถ่ายรูปสวยใช่ไหมคะ
Oh, I'm from Hualien in the east side of Taiwan. Yeah.
Yeah, this is your first time.
Today I'm the guide, but this is my first time here.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Okay, let's let's go together. <laughs> คาเฟ่ของที่นี่ดิฉันคิดว่ามันจะนั่งสบายๆชิวๆอันนี้คือไต่เขาขึ้นไปนั่งคาเฟ่เหรอคะ มาถึงก็คาเฟ่เลย ใช่ไหม คือขึ้นเขามา มันเป็นเขาอะค่ะ บันไดขึ้นมาสูงหน่อย แล้วก็จะมีคาเฟ่แล้วข้างหลังของเราก็จะเห็นเป็นเคิร์งเคิร์งโค้งอ่าว <laughs> สวย สวย แต่เธอ ตอนนี้คือกี่โมงนะ
ตอนนี้เหรอ
เที่ยงไหม
ประมาณเที่ยงค่ะ
เที่ยงนะคะ
ค่ะแดดกำลังตรงหัวมากค่ะ เราไปหาน้ำเย็นๆกินกันดีกว่าค่ะ
ข้างหลังค่ะ ดูวิวก่อนไหมคะ
โอเค โอเค
ดูวิวก่อนสิคะ
จะกินอย่างเดียวเลยค่ะ
Cafe Space and Nature Go inside ไปค่ะ ว้าว ว้าว แอร์แอร์ค่ะ เดี๋ยวเรานั่งพักกินคาเฟ่ก่อนแล้วค่อยไปลุยกันต่อนะคะ นี่มันเที่ยงค่ะ เที่ยง เราต้องพักค่ะ โอเค
加油<laughs> Fighting!
加油Fighting fighting
Yeah.
ฮะ
What about in Thai? สู้สู้
สู้
Yeah สู้สู้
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 สู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
การมาไต้หวันของเรานั้นควรที่จะ หาเสื้อผ้าโปร่งสบาย แล้วก็ระบายเหงื่อนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เอาแว่นตากันแดดค่ะ หมวกค่ะ ใครพกร่มพกร่มมาเลยค่ะนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหินที่แบบมันมีรูปร่างแปลกๆหลายอันค่ะ ตรงนั้นเนี่ย มีหินอยู่ตรงนั้นมันคือแบบมันจะคล้ายๆหินรูปเห็ดเห็ดอะแต่ว่ามีหลายๆอัน อันนั้นจะเป็นอันใหญ่สุด <coughs> นู่นอยู่ตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบโค้ง <laughs> โค้งอ่าว ตรงนี้ก็สวย อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวเดิน เรามาที่ไต้หวันใช่ไหม ของที่เขาชอบมาทานก็คือเป็นพวกอาหารทะเลนะคะ ก็อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับอุทยาน นั่งรถมาไม่ไกล เป็นร้านนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกัน อาหารทะเลสดมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในร้านกันนะคะ ก็เป็นร้านที่แบบเอ่อคน local เขามากินกัน อุ้ยดูดิ โต๊ะ ดูโต๊ะเขาแบบ ปูพลาสติก
海之心，
อ่า
海之心海鲜热炒，
ไข่
海之心 seafood and like fried Veggie.
นี่ก็คือปูนะคะ เป็นปูนึ่งสดมากเลย <laughs> สดจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อของโปรดวินนี่เป็นคล้ายๆกับพวกหน่อไม้เนาะแต่ว่าเขาราดกับมายองเนส
Yeah.
Yeah I try <laughs> โอเค เดี๋ยวลองชิมอันนี้ขอชิมก่อนเลยนะคะ มันเป็นแบบหน่อไม้เหมือนอันเนี้ยเนาะหน่อไม้กับมายองเนส
ใช่
อืม
กรุบกรุบ
มันเย็นเหมาะกับอากาศร้อนๆมากเลยอ่ะ อืม อร่อยดิอืมไม่เคยรู้ว่าหน่อไม้เขาราดกับมายองเนสแล้วมันก็เอออร่อยดี เย็น
มันเหมือนกุ้งหางบ้านเราอะค่ะ
ๆ อือหือ
เพราะว่าเราใช้มือได้เลย แล้วก็เราฉีกกุ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็วางเปลือกอะค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่วางเปลือกตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเวลาที่เขาจะรวบเนาะอย่างที่เห็นน่ะว่าเขาจะเอาถุงพลาสติกอะค่ะแล้วก็รวบไปเลยเขาจะไม่มีการมาเช็ดโต๊ะแบบว่าประดิษฐ์ประดอยเหมือนบ้านเราเนาะ
อืม
อืมแต่ก็เนี่ยแหละค่ะแกะกุ้ง
น่ะอ่ะไปดู
อ่ะ
คนไต้หวันของจริงนะคะ นี่นะคะวินนี่นะคะให้อ่า
I
you put here uh, on the table
yeah. Yes.
อืม it's easy to wrap นะอืม
Mm-hmm. It's 海瓜
ใช่
海瓜子。
ไห่กวนซือ <laughs> เป็นอะไรหอยลายเหรอ
Clam clam
เจิ้งปิง Fish Port right โอเค
不用，谢谢。
ตอนนี้เรามาที่เหมือนหมู่บ้านชาวประมงอะเนาะ เออ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะ ที่หลาย ๆ คนเขาก็จะมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าเราจะเห็นบ้านเรือนของเขาเป็นสีสัน colorful ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยอากาศของไต้หวันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเร็วมากเลยนะ เมื่อกี้แดดออกร้อนมากเลย พอไปกินข้าวมาสักพักหนึ่งตอนนี้คือได้ยินเสียงฝนแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งทำเวลานิดนึง แล้วก็โซนเนี้ยก็จะเป็นแบบอาหารทะเลสดๆ ทั้งแผงเลย ก็เอ่อเขาจับปลามาปุ๊บก็มาทานกันเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน เราจะต้องวิ่งไหม อันนั้นจะเป็นตึกนะเป็นตึกสีสีถึงแล้วค่ะข้างหลังของเรานะคะก็จะเป็นเอ่อเหมือนบ้านชาวประมงเป็นคาเฟ่ด้วยเนาะแล้วเขาก็ทาเป็นสีสันน่ารักมากเลยอ่ะสีฟ้าสีเขียวสีชมพูอะไรแบบนี้ตรงนี้ก็คนมาถ่ายรูปเยอะนะคะ ก็มากันได้เราไปหามุมถ่ายรูปกันตอนนี้เรือจอดขวางเต็มหมดเลยอะแต่มันน่าจะมีมุมที่ถ่ายรูปสวยอยู่ แล้วก็เมื่อกี้เราเห็นฝั่งตรงข้ามอะน่าไปมากเลย Two Man Cafe เป็นตึกๆแบบนี้ แต่ช่วงนี้อย่างที่บอกฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ รีบไหมค่ะโอ้ <laughs> มาอีกหนึ่งที่ซึ่งพี่แต้มก็ search ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ห้วงไหเซี่ยงเหรอ เป็นสะพานแล้วก็ข้างล่างที่เราเห็นตอนนี้คือมีคนนั่งตกปลา แต่น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะเราเห็นรถทัวร์จอดอยู่ตรงนั้น เออ อันนี้ก็สวยค่ะ พอเราเดินข้ามสะพานไปปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบ เออเขาเรียกว่าชายฝั่งเนาะ เออ สูงเนาะ สูง
ค่ะ
เออ แต่ตรงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ เขาเป็นสะพานสวยๆ โอ้นี่วิวสวยเลยนี่ เห็นวิวตรงนั้นไปดูแล้ว ตรงนี้ชิลมากเลยนะคะ Coastal Reservation Area ค่ะ ก็มีคนมาออกกำลังกายเดินเล่น เดินมาสักพักหนึ่งมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็มีเลนปั่นจักรยานด้วย ก็ใครที่มาไต้หวันหลาย ๆ คนก็จะนิยมมาปั่นจักรยานเนี่ยตรงเนี้ย เออ แต่ว่าตรงนี้ถ้ามีเวลาไม่เร่งรีบอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะมานั่งพักชิลๆได้ มีคนตกปลาด้วยนะ ตอนนี้เรามาที่หน้าสถานีซงซาน station นะคะ พอเดินขึ้นมาแล้วตะลึงกับวัดมากเลย เพราะว่าวัดสวยแล้วก็อยู่ตรงแยกโค้งถนนพอดีเลย ตอนนี้เขาน่าจะมีพิธีด้านใน แต่ว่าพอดูจากด้านนอกเนี่ยเขาเปิดไฟแล้วสวยมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาตลาดนี่ตลาดนี้เลย ตรงนี้เราอยู่ที่เล่าเหอ night market นะคะ คนเยอะมากเลย เขามาตลาดกลางคืนกัน เดี๋ยวเดินเข้าไปดู ตอนนี้เจอพวกแบบ เอ่อ เกี๊ยวซ่า มีพวกเหมือนแบบซาลาเปาอะไรเงี้ย โอ้ ตรงนี้ก็คนต่อคิวเยอะ กินชงกินชากัน โอเค เปิดมาหน้าทางเข้าก็เจอเลยค่ะ ซาลาเปาอบโอ่งเหรอ เดี๋ยวเราจะลองซื้อนะ มันได้มิชลินไกด์ด้วยเหรอ
หน้าตาดี
นี่ก็คือซาลาเปาอบโอ่งนะคะ มันตอนนี้มันไม่เหมือนแป้งซาลาเปานะ มันเหมือนแบบเป็นขนมปังกรอบๆอะไรเงี้ย แต่ว่าดูน่ากินมาก แล้วก็คือเดินเข้ามาตลาดแล้วก็คือร้านแรกเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมพร้อมกัน หกสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน ลองดูเลยใช่ไหมคะ
มิชลินสตาร์ด้วย
เป็นมิชลินแนะนำใช่ป่ะ อ่ะเดี๋ยวลองพร้อมกันเลยนะ โหร้อนมาก ไส้หมู
เออ ว้าวมีไส้ด้วยอ๋อเพิ่งรู้
ร้อนจี
เป็นไงคะ
เนื้อหมูเยอะมาก
เออ
อร่อยค่ะ หอม หอมแบบถ่าน มันเป็นแบบเหมาะสำหรับกินหน้าหนาวอ่ะ อืม ดีดีดี
ไปต่อร้านอื่นกันดีกว่าไป
พวกแบบเนื้อปิ้งก็น่ากินนะคะ อันนี้ไต้หวันเทมปุระ fish
อืม
เทมปุระ roll ชิ้นละประมาณแบบหกสิบบาท หมูกรอบ หมูกรอบก็ดูดี อันนี้เหมือนเป็นแบบพะโล้เหรอ เครื่องใน ว่ามาที่เขาบอกว่ามาที่ไต้หวันน่ะ เขาจะมีเต้าหู้เหม็นใช่ไหม stinky tofu
เดินผ่าน เออเดินผ่าน
แค่เดินผ่านร้านคือกลิ่นมัน กลิ่นมันโอ้ยกลิ่นมันแรงมากจริง
เออ แต่เขาบอกเวลากินเข้าไปแล้วมันจะไม่เหม็นแต่ว่าโหไม่ไหวอะ
โอ้ย
รู้สึกว่า
โอ้ กลิ่นมันสุดๆจริงๆ อืม ถ้ากินช่วงหน้าหนาวน่าจะดี
ใช่
แต่นี่คือหน้าร้อน
เหงื่อแตกเลยหน้ามันหน้ามันกันเลยนะ
หน้าฝน อร่อย อร่อย สามสิบบาท เอ่อเอ่อวินนี่บอกว่าดังมากนะคะ papaya milkshake นะคะ it's good right เอ่อคนต่อแถวเยอะเหมือนกันเนาะ long queue
Yeah.
เอ่อโอ เค
So many people.
so many people
Yeah.
โอเค เดี๋ยวเราจะลองโอ้อันนี้คือ
Okay.
papaya เลยนะคะ ปอกกันตรงนี้เลย
กออ่ามะละกอมิลเชค ปอกแบบไม่ใยดีอะค่ะ โกรธใครมาป่ะคะเนี่ย
โอเค มาแล้ว papaya milk นะคะ ก็คนต่อแถวก็ใช้เวลารอสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกัน อย่างที่บอกว่าเป็นมะละกอสุกใส่นม แล้วก็ใส่น้ำแข็ง อืม เฮ้ย ดีนะมันเป็นความแบบมิ้วมิ้วแล้วก็มีแบบเนื้อมะละกอ light ๆค่ะรสชาติไม่ได้แบบหวานจัดอะไรเงี้ย อืม เลยเพิ่งรู้ว่ามะละกอปั่นก็อร่อยเหมือนกันนะ โอ้ ปัจจุบัน แอร์เอเชียให้บริการเส้นทางบินตรงไต้หวัน สาม เส้นทางนะคะ ได้แก่ดอนเมืองไทเป เชียงใหม่ไทเป และดอนเมืองเกาสงค่ะ เราสามารถจองผ่านแอป Airasia Move และก็ยังมีดีลดีๆอีกเพียบเลยนะคะ สำหรับไฟลท์ดอนเมืองไทเป เอฟ ดี สองสามศูนย์ ค่ะ ออกจากดอนเมือง เจ็ดโมงเช้า ถึงไทเปเที่ยง ยี่สิบ หลังจากนั้นเราก็ออกเที่ยวได้เลย นั่งเครื่องเพียงแค่ สี่ ชั่วโมงเท่านั้น สำหรับใครที่มีเวลาน้อย และไม่อยากลาหยุดเยอะ แนะนำมาเที่ยวไต้หวันกับ แอร์เอเชีย นะคะ